กันถึงระบบคิดดีนะครับ เมื่อเช้าเราอาจจะได้คุยกันไปแล้วเรื่องได้ความรู้ไปเกี่ยวกับเรื่องสังคมอุดมปัญญานะครับ แล้วก็แนวทางที่เราจะไปสู่สังคมอุดมปัญญาให้ได้นะครับ ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าความรู้นะครับแหล่งรวบรวมความรู้ที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับมันคือห้องสมุดนะครับทั้งห้องสมุดแบบดั้งเดิมที่เราเก็บหนังสือนะครับ อย่างหอสมุดแห่งชาติที่เราคุยกันไปเมื่อเช้านี้นะครับ หรือว่าห้องสมุดดิจิทัลที่เรากำลังพูดถึงกัน หรือคิดดีที่เรากำลังทำกัน ซึ่งเป็นห้องสมุดดิจิทัลนะครับ ก็เป็น สิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งยวดที่จะทำให้เกิดสังคมอุดมปัญญาขึ้นมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดถึงระบบห้องสมุดนะครับ ซึ่งเป็นห้องสมุดดิจิทัลซึ่งจะเป็นระบบ Open Source นะครับ ซึ่งระบบนี้เนี่ยก็จะเป็นระบบที่เราใช้อยู่ข้างหลังโครงการคิดดีด้วยนะครับ อันนี้แนะนำตัวกันไปแล้วนะครับ ก็คือ โทษนะครับกลับนิดนึงตำแหน่งจริงๆแล้วก็คือจะมีตำแหน่งที่เป็นทางการนะครับ ที่อยู่กับ AIT แล้วก็จะมีโครงการอันนี้ที่อาจารย์วิลาศเป็นคนที่เริ่มทำขึ้นมานะครับพวกผมก็จะมีตำแหน่งที่รับหน้าที่ทำอยู่ในโครงการด้วย ก็คือสิ่งที่ผมทำจริง ๆ อยู่ในโครงการก็คือผมจะเป็น นักพัฒนาอาวุโสนะครับ จริง ๆ เรียกให้เท่ๆนะครับ แต่จริงๆแล้วคือก็ทำทุกอย่างนะครับ ส่วนคุณนิรวัฒน์เนี่ยเขาจะเป็นคุณนิรวัฒน์นี่จบมาทางด้าน ก็เรียกไหนนะบรรณารักษ์นะครับ ก็จะมาเป็นคนดูแลเรื่องคอนเทนต์ทั้งหมดในระบบคิดดีนะครับ แล้วก็เป็นบรรณารักษ์ของโครงการด้วยนะครับ เรื่องที่ผมจะพูดวันนี้นะครับ จะแบ่งหัวข้อใหญ่ ๆ ได้ประมาณนี้นะครับ ก็คืออันแรกก่อนเมื่อกี้เราพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า Open Source นะครับ ในนี้มีน้องๆหลายท่าน ใครไม่เคยได้ยินคำว่า Open Source บ้าง ไม่มีนะครับอย่างนี้มันเป็นเทรนด์ที่มาแรงมากทุกคนน่าจะได้รู้จัก แต่ว่า Open Source เนี่ยเป็นคอนเซปต์ที่จริงๆ แล้วมันกว้างมากนะครับ ผมเข้าใจว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเข้าใจ Open Source ในระดับที่ในมุมมองที่แคบ เพราะฉะนั้นผมอาจจะขอ พูดถึง Open Source หรือว่า Free Software เนี่ยในมุมมองที่กว้างขึ้นใหม่นิดนึงนะครับ ว่าจุดมุ่งหมายของมันจริงๆ คืออะไร เพื่อปรับความเข้าใจให้ตรงกันนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นผมจะมาดูว่า ระบบห้องสมุดเนี่ย มี Free Software หรือ Open Source Software อะไรบ้าง ที่เราจะสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับระบบห้องสมุดได้บ้างนะครับ จากนั้นเราก็จะแนะนำระบบที่เราเรียกว่า HiLib นะครับ ซึ่งเป็น Hybrid Library เดี๋ยวผมจะอธิบายทีว่า Hybrid Library คืออะไรนะครับ ตัวหนึ่งซึ่งทางทีม AIT เนี่ยพัฒนาขึ้นมานะครับ แล้วเราก็จะพูดถึงการเชื่อมโยงกันของห้องสมุด แล้วก็การ contribute งานทั้งตัวโค้ดแล้วก็ตัวคอนเทนต์นะครับ เรื่องแรกเรามาดูเรื่อง Free Software กันก่อนนะครับ เราอาจจะคุ้นเคยกับคำว่า Open Source Software นะครับ แต่จริงๆ แล้วมันมี 2 คำที่ใกล้เคียงกันก็คือ Free Software กับ Open Source Software นะครับ พอเรานึกบอกว่า Free Software ปุ๊บ เรานึกถึงคำว่าอะไรครับ พอบอกว่าฟรีนะครับ ทุกคนนึกก่อนเลย ได้ฟรีได้เปล่านะครับ พอบอกว่า Open Source นะครับ นึกถึงอะไรนะครับ ทุกคนส่วนใหญ่คนไทยนะครับ ก็จะนึกถึงว่าซอฟต์แวร์ที่ฟรีเหมือนกัน ใครจะเอาไปใช้ก็ได้ ไม่คิดค่าใช้จ่าย ไม่มีค่าลิขสิทธิ์นะครับ แล้วก็เปิดเผยรหัสโปรแกรมนะครับ ส่วนมากเราจะคิดกันอยู่แค่นี้ แต่จริง ๆ แล้วมันมี หลักการหรือว่ามีเขาเรียกว่า มีอุดมการณ์อยู่เบื้องหลังซอฟต์แวร์ประเภทนี้นะครับ เราลองมาดูความหมายของคำว่าฟรีสักนิดหนึ่งนะครับ คำว่าฟรีมันมีสองความหมายที่เราจะเจอกันนะครับ อย่างแรกที่เราจะนึกถึงกันก็คือฟรีได้เปล่านะครับ อย่างเช่นอาหารฟรีนะครับเบียร์ฟรีนะครับกับฟรีอีกความหมายหนึ่งเนี่ยเป็นฟรีในความหมายที่หมายถึงอิสรภาพนะครับ ลองดูความแปลภาษาไทยครับ นะ หน้าถัดไปครับ นะครับ อันนี้เป็นจากพจนานุกรม Lexitron ของ n e c t e c h นะครับ จะมีความหมายของฟรีหลายแหละนะครับ ผมอยากจะเน้นต่อไปเลยครับ อันหนึ่งซึ่งคือฟรีนะครับ ซึ่งบอกว่าเป็นอิสระนะครับ ซึ่งอันเนี้ยคำว่าฟรีในคำว่าฟรีซอฟต์แวร์เนี่ย จริงๆ มันไม่ได้หมายความว่าให้เปล่านะครับ แต่มันหมายถึงอิสระภาพที่เราได้มาจากซอฟต์แวร์ประเภทนี้ อิสระภาพยังไงนะครับ มีคนแปลภาษาไทยได้ซึ่งผมค่อนข้างชอบคำนี้มากเลย เราใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยฟรีซอฟต์แวร์นี่มันมีความคลุมเครือระหว่างคำว่าฟรีที่สองความหมายที่ผมบอก แต่ว่ามี ท่านที่แปลเป็นภาษาไทยว่าซอฟต์แวร์เสรีนะครับผมว่าเป็นคำแปลที่ดีมาก คือในคำคำเดียวเนี่ยมันสื่อถึงหลักการของซอฟต์แวร์ประเภทนี้ได้ทันทีนะครับ ฟรียังไงเสรียังไงนะครับซอฟต์แวร์ที่เรียกว่าฟรีหรือซอฟต์แวร์ที่เรียกว่าซอฟต์แวร์เสรีนะครับ คือซอฟต์แวร์ที่ให้สิทธิและเสรีภาพของผู้ใช้งานซอฟต์แวร์นี้อย่างไรบ้าง อย่างแรกคือ free to run นะครับ คือเราสามารถเอาโปรแกรมนี้ไปใช้งานได้ โดยไม่มีข้อจำกัดใด ๆ นะครับ อย่างที่2นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ก็คือเราสามารถศึกษาการทำงานข้างในมันได้นะครับ เรามีสิทธิ์เข้าไปดูใน source code ไล่ดูส่วนต่างๆว่ามันทำยังไง และนอกจากการศึกษาแล้วเรายังสามารถปรับปรุงนะครับ ตรงนี้เราไม่ชอบ ตรงนี้เราคิดว่าทำได้ดีกว่า เราสามารถปรับปรุงให้มันดีขึ้นได้นะครับ โดยที่ไม่มีข้อจำกัดนะครับ อย่างที่ 3 คือเราสามารถที่จะ redistribute ได้นะครับ ก็คือเราได้รับมาแล้ว เราจะมีการปรับปรุงอะไรบางอย่าง เราสามารถส่งต่องานที่เราปรับปรุงไปได้นะครับ โดยไม่มีเงื่อนไขใดๆ ไม่ใช่ว่าเราแก้ไว้แล้วเราต้องเก็บไว้คนเดียวนะครับ เราแก้เสร็จแล้วเราสามารถแจกจ่ายให้โลก สามารถเอาไปใช้งานสิ่งที่เราทำงานได้นะครับ แล้วก็เรามีอิสรภาพมีเสรีภาพที่จะ improve นะครับซอฟต์แวร์ตัวที่เราได้รับมาเนี่ยให้ตรงกับความต้องการของเรา อย่างไรก็ได้ไม่มีข้อจำกัดอะไรเลยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เงื่อนไขที่เราจะเรียกว่าซอฟต์แวร์ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยเป็นฟรีซอฟต์แวร์นะครับ ตัว Open Source เนี่ยจริงๆแล้วก็จะเป็น requirement อันหนึ่งที่จะทำให้เกิดเป็นฟรีซอฟต์แวร์ขึ้นมา เราจะไปมุ่งกันที่มันเปิดเผย source code นะครับ แต่จริงๆแล้วเบื้องหลังมันคือหลักการอย่างนี้นะครับ อันนี้จะเป็นฟรีซอฟต์แวร์ในความหมายของตัว Free Software Foundation นะครับ ซึ่งเป็นคนที่ให้กำเนิดฟรีซอฟต์แวร์ขึ้นมา ถ้าใครสนใจก็ลองอ่านดูได้ผ่านเลยครับ หรืออันนี้จะเป็นของ OSI นะครับ ซึ่งเป็นคนที่ approve Open Source License ซอฟต์แวร์ตัวไหนที่มี license ที่เป็น Open Source ถ้าแท้จริงเนี่ย จะมี license ที่เขาเรียกว่าเป็น OSI approve ก็จะมีเงื่อนไขว่าOpen Source Definition หรือซอฟต์แวร์ที่เป็น Open Source เนี่ย มันจะต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้างเขาก็ list ไว้นะครับ ใครสนใจไปสามารถไปอ่านได้ มีคนแปลภาษาไทยไว้ให้ด้วยไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่าอยู่ในสไลด์นะครับ ก็สามารถสนใจไปลองอ่านดูได้ว่าจริงๆแล้ว Open Source Software เนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรนะครับ ในรายละเอียดลึกๆเนี่ย อาจจะเราสามารถไปศึกษาบนเว็บได้นะครับ หรือว่าเดี๋ยวเข้าใจว่าพรุ่งนี้จะมี วิทยากรท่านอื่นที่มาจาก SCKS ที่จะมาให้ความรู้เราเรื่อง Open Source Software อีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้พอเราเข้าใจแล้วว่า Free Software คืออะไรนะครับ เรามาดูว่า ห้องสมุด นะครับกับ Free Software มันมีความสัมพันธ์อย่างไร เราจะใช้ Free Software ดียังไงกับห้องสมุดนะครับ แล้วเราจะใช้อะไร Free Software อะไรกับห้องสมุดได้บ้าง ใครที่เคยทำงานกับห้องสมุดมานะครับ ก็จะเข้าใจภาพนี้ได้ดีนะครับ ห้องสมุดเนี่ยดั้งเดิมแล้วมันจะประกอบด้วยซอฟต์แวร์ ซึ่งเราจะต้องเสียตังค์ซื้อมา ซึ่งซอฟต์แวร์นี้ราคาไม่ถูกเลยนะครับ ถ้าเราต้องเสียค่าใช้จ่ายต่อปีนะครับ ทั้งค่าติดตั้งค่าดูแลรักษานะครับ ค่า maintenance ค่า customize ต่างๆ ซึ่งเราเป็นเงินทั้งนั้นนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถทำอะไรได้เองเลย จะทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ยต้องเรียก vendor หรือเรียกบริษัท ซึ่งมักจะเป็นบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเข้ามาทำให้ แม้แต่บางครั้งการ ปรับแต่งอะไรเล็กน้อยนะครับ เราก็ไม่สามารถทำเองได้ ซึ่งมันเป็นการจำกัด เสรีภาพในการพัฒนาของเรามากเลยนะครับเราไม่สามารถ customize ได้ เรามีฟีเจอร์ใหม่ที่เรา คิดแล้วเอ๊ะเราน่าจะเพิ่มฟีเจอร์นี้กับห้องสมุดเราเราไม่สามารถทำได้ ยกเว้นว่าเราจะบอกให้บริษัทเอ๊ะช่วยทำให้หน่อยสินะจ่ายตังมาจ้างโปรเจกต์มาให้บริษัททำได้นะครับ หรือว่าที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่อาจารย์วิลาได้พูดเมื่อครู่นี้นะครับ คือเรื่องของ migration นะครับ คือระบบเนี่ยพอเป็นระบบปิดแล้ว Data ข้อมูลของเราที่ใส่เป็นระบบเนี่ยมันก็ล็อกแล้วก็ปิดอยู่ในระบบนั้น คราวนี้จะออกมาได้ยังไงนะครับ บริษัทหรือ vendor เนี่ยเป็นคนควบคุมระบบอยู่ เราอยากได้ข้อมูลเราออกมาทำยังไงล่ะ ก็ต้องจ้างบริษัทให้เอาข้อมูลฉันออกมาหน่อย ทั้งที่ข้อมูลเป็นของเรานะครับ เราอยากจะเอาไปใช้ต่อเนี่ยเราจะต้องจ่ายเงินเขาเพื่อที่เอาข้อมูลเราออกมา ซึ่ง ในโลกของฟรีซอฟต์แวร์เนี่ย ตรงนี้จะไม่เป็นปัญหาครับ ต่อไปครับ